สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับแหม่มนะคะ อยู่ที่มิตซูพระนคร วันนี้นะคะแหม่มจะมาพาลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ชมนะคะว่า Xpander Cross ของเราค่ะ มีสีส้มหรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เลยจ้า Xpander Cross My สองพันยี่สิบสอง นะจ๊ะ ตัวนี้กับตัว สองพันยี่สิบ เนี่ยจะแตกต่างกันไม่กี่อย่างนะคะ แต่เป็นตัวที่ลูกค้าหากันเยอะที่สุดตอนนี้เลย ถือว่ามันสุดยอดมากเลยค่ะ รถที่หายากตอนนี้ก็คือ Xpander Cross สีส้มนี่แหละจ้า แต่แม่มีพร้อมส่งมอบนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ภายในของเรานะคะที่มีแตกต่างจากรุ่นเดิมก็คือจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ ที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ภายในที่จะเป็นสีเทาเลยจ้า โอเค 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 ง่ายๆ สั้นๆ วันนี้คือ เอ็ม วาย สองศูนย์สองสอง มีสีส้มนะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หก สาม สี่ เก้า สอง เก้า สอง แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย